การพูดให้ดีมีสาระและสามารถจูงใจคนให้เกิดความเชื่อถือได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ หนังสือศิลปะการพูดที่จูงใจคน จะมาช่วยจัดบุคลิกของคุณให้เกิดความเชื่อมั่น แนะนำวิธีการสร้างกิริยาท่าทางให้น่าเชื่อถือ การใช้พลังคำพูดที่สร้างสรรค์ เพื่อการจูงใจให้ประสบความสำเร็จค่ะโดยในบทต้นๆ ให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการพูดเพื่อการจูงใจคน การสร้างศักยภาพให้กับตัวผู้พูดเอง ได้รับรู้ถึงการสร้างแรงจูงใจในรูปแบบต่างๆ และวิธีการพัฒนาความคิด จิตสำนึกกับประเภทของคนค่ะ ในตอนกลางของเล่มจะเน้นหนักไปในเรื่องของการพูดเพื่อการจูงใจบุคคลต่างๆ ในการดำเนินธุรกิจให้ประสบความสำเร็จส่วนในตอนท้ายจะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่จะกล่าวถึงประเด็นสำคัญของการพูดเพื่อการจูงใจคนในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องการพูดเพื่อหาคะแนนเสียง เพื่อให้คำปรึกษาหารือ เพื่อให้คำแนะนำที่ดี เพื่อให้ทำงานสำเร็จ และสุดท้ายถ้าหากจะปฏิเสธต้องมีศิลปะในการปฏิเสธอย่างมีเยื่อใย ซึ่งคุณสามารถนำไปพัฒนาทักษะการพูดของตัวคุณเองได้อย่างแน่นอนค่ะ